เด้อร่างกายแข็งแรง ใหญ่ก็ให้ใหญ่ในหน้าที่การงานมีเรือนซานหลังใหญ่ๆยาวก็ให้อายุของอ้ายยืนยาวเด้อ ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้าน้าบ่าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื่นสะออนนำกันเบิดบานให้ไผก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาว Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you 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 Happy Birthday to you Happy Birthday นะคะ วันนี้นักร้องปอดอาจจะไม่แข็งแรงแต่หัวใจแข็งแรงนะคะ
นะ แข็งยาวๆเหลือเกิน ทับใจจริงๆครับแข็งยาวๆเนี่ย
โอ้โหนี่พี่ประหยัดนี่แกชอบเลยเนี่ย Happy Birthday อะไรให้แข็งใหญ่ยาว
<laughs> Happy Birthday แข็งใหญ่ยาว
เรา ก็ร้องห่างๆกันนะ
ก็บอกแล้วนะว่าแข็งใหญ่ยาวก็คือแข็งก็คือแข็ง
พี่เหมียวสวัสดีค่ะ
พี่เหมียวพี่จ้า
แรงไง
ขอบคุณน้องลาบ
พี่หลิงสวัสดีนะคะพี่ห่ลิง
สำบายยังมาร้องให้อ้ายอยู่เนาะ
อ้าวเห็นพอดีเนาะเมื่อกี้ปุ๋ยก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาก็เลยเห็นอ้ายก็เลยว่าเออ วันเกิดก็เลยต้องมานะคะพี่ชายทิ้งไม่ได้นะคะ
ขอบคุณหลาย
ขอให้อ้ายแข็งใหญ่ยาวเด้อแข็งก็ให้แข็งสุขภาพแข็งแรง
ๆมักหลายอันว่าหั่นอัน
อันใหญ่น่ะก็ให้ <chuckles>
หยังก็อันยาวๆยาวๆแม่มักหลายหยังวะ <chuckles>
เพลงนี้คัดมาให้อ้ายประหยัดโดยตรงเนาะจ้ะเนาะ
จะแข็งก็ตอนนี้แหละเพราะมันหนาวมาก
โอ้ย
ใช่ไหม
หนาวจนตัวหดหมดแล้วเนี่ย
<chuckles> อะไรหดคะพี่ประหยัด <chuckles>
ตัว หดหมดแล้ว
นึกว่าหัวหด <laughs>
พี่เหมียวบอกว่าได้ปีหรือยังอ้าย
<chuckles>
สาวเหว่งสวัสดีนะคะ บ่าวอีสานไกลถิ่นสวัสดีเนาะ14ล้านดวงใจที่มาให้ร่วมอวยพรวันเกิดนะคะใครสะดวกก็ขึ้นมาอวยพรวันเกิดให้พี่ประหยัดได้นะคะข้างบนเนาะ สับกันขึ้นสับกันลงนะคะ